ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วหมอ
มายังไง
เออคือใครวะ
ยังไม่ดังยังไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ด้วยเหรอ
เป็นแบบเด็กบ้านนอกเพิ่งจบหมอถือฉลอมจากชลบุรีเข้ามาเป็นบ้านไทรทองเป็นแบบพจมานอ่ะ
พูดจริงเหรอ
จริงวันนี้วันแรกและเราเป็นโต๊ะแรกที่ได้ทานอร่อยเนอะ
อะไรอะไร
ว้าย
เอามือมาวางสิ ใหญ่กว่ามือหมอแต่ฉันสนใจเพชรแล้วแหละแค่นั้นนะ
ใจเย็นพี่ที่ไหวแต่งงาน
โทษนะคะกี่กะรัตคะ จากนี้ไปจะทำอะไรอีกอะ
ทำโรงพยาบาลทำโรงพยาบาล
ฮะ เตรียมเงินไว้กี่พันล้านที่จะทำโรงพยาบาลเล่าสิเป็นผู้หญิงแรงๆตัวจริงเป็นคนแรงไหม
เรากำลังจะต้อง transfer หน่วยกิตนี่นู่นนั่นนะนะ โดนกระชากกระเป๋า
อ่ะ
เราจะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันโรยด้วยกลีบกุหลาบ
มันง่าย
แต่เราไม่รู้ว่ากุหลาบไม่มีแต่หนาม แม่หนูขอยืมเงินห้าล้านห้าหกล้านเนี่ยไปทำธุรกิจกะฉีกฉีกเลยไงสามเดือนปิดเลย
กะฉีก โอ้
แต่เราอะเชื่อมั่นว่าถ้าเราพูดสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ตายดีกว่า ถ้าถามว่าความสำเร็จของหมอของขวัญอะไรความสำเร็จที่สุดการได้เป็นผู้ให้กับโลกใบนี้สำเร็จแล้ว
วันนี้คุยตะลุยกินพี่บอยมาที่สยามสแควร์นะคะถิ่นของหมอของขวัญวันนี้หมอของขวัญพาพี่บอยมาร้านในตำนานร้านในความทรงจำเพราะอะไร เคยสั่งอาหารที่นี่ไปทานที่คลินิกฝั่งนู้นนั่นคือคลินิกแรก
เกือบยี่สิบปีก่อนใช่สาขาแรก
คลินิกแรกอืม
คลินิกสร้างตัวกำเนิดหมอของขวัญ
มีความทรงจำเยอะแยะ
เยอะแยะมากมายตรงนี้เลย
วันนี้จะขอคุยไปกินไปนะคะ
ได้ค่ะ
หมอของขวัญต้องสั่งเมนูอร่อยที่ประทับใจให้พี่บอยทานด้วย
ได้เลยไปค่ะ
ไปสั่งกันค่ะ
เชิญค่ะ
มาร้านนี้ไม่ใช่รู้จักแค่อาหารนะคะเธอขาหมอของขวัญรู้จักแม้กระทั่งพนักงานน้องๆ
ถ้าเขาไม่เจ๋งจริงอ่ะเขาไม่ซินหนึ่งเก้าเก้าหกนะพี่ยี่สิบกว่าปีซึ่งจะบอกว่ารสชาติยังเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือคุณภาพเขา renovate เมนูใหม่เนี่ยนะเห็นแต่ละเมนูคือแบบจึ้งทุกวันนี้ แอบสั่งแอป Delivery ตลอดนะ อืม
ไม่เคยลืมร้านนี้
ไม่เคยวันอังคารนี้ยังกินอยู่เลยส่งที่ส่งที่ตึกสกายไนน์นั่นคือ Head Office ใหญ่ของ เค เค ซี
โอ้โห
ที่สั่งกุ้งพริกขี้หนูทุกทุกอาทิตย์นั่นแหละเราเอง
โอ้ตั้งแต่วันแรกที่เปิดคลินิกที่สยามตั้งแต่สยามเวอร์ชั่น original
สยามเวอร์ชัน origi ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมาเยอะแยะสารพัดสารพัน
เออ เออ
เรายังอยู่ยังยืนยงและร้านนี้ก็ยังอยู่อย่างยืนยงฉะนั้นคุณภาพสำคัญที่สุดพี่
อืม อืม
คือเราไม่ค่อยได้มากินนั่งกินที่ร้านเพราะบอกตอนนั้นเนี่ยเป็นวัยรุ่นสร้างตัวทำงานหนักมากพนักงานโกโก้เนี่ยเอาเอาเอาจานอ่ะขึ้นไปเสิร์ฟ
วัยรุ่นสร้างตัวไม่มีใครคิดหรอกว่าหมอของขวัญจะพูดคำนี้
ทำไมอะพี่หนูก็ต้องเป็นวัยรุ่นเคยเป็นวัยรุ่นแล้วก็ต้องสร้างตัวมาบ้าง
เพราะว่า เพราะว่าเรารู้จัก เรารู้จักหมอของขวัญก็คือสวยฉ่ำแล้วดูร่ำรวยดูแบรนด์เนม
ตอนหัวฟู ปั่นหน้าคนไข้ถึงตีหนึ่งไม่มีรายการมาถ่ายไงพี่ยังไม่ดังยังไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ด้วยเหรอ
เป็นแบบเด็กบ้านนอกเพิ่งจบหมอถือฉลอมจากชลบุรีเข้ามาเป็นบ้านใจทองเป็นแบบพจมานอ่ะ
พูดจริงเหรอ
จริง
อ่ะเดี๋ยวไปดูเปิดเมนูสั่งและเดี๋ยวเมื่อกี้เขารู้เลยนะว่าหมอของขวัญชอบอะไรเขาเตรียมเมนูไว้แล้วด้วยที่นี่ก็มีห้อง วี ไอ พี ด้วย
หรอไม่เคยขึ้นเลยอ่ะ
อ่ะเพราะเธอกินในคลินิกเธอไงแต่วันนี้เธอจะมาทานแล้วมีห้อง
ใช่
วี ไอ พี ร้านนี้เขาน่ารักมากเขาเป็นห้องสวยแล้วเขาเปิดให้หมอค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะไปทาน
ไปทานเลย
อาหารและไปคุยกันต่อข้างบนค่ะ
ค่ะ
ลุย
ลุยไปจ้า
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโทบิผลิตภัณฑ์สารสกัดที่ประกอบไปด้วย ผักและผลไม้ห้าสีมากกว่ายี่สิบสองชนิดค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโทบินอกจากจะอุดมไปด้วยสารสกัดผักและผลไม้ห้าสีมากกว่ายี่สิบสองชนิดแล้วยังช่วยปรับสมดุลการทำงานของลำไส้อีกด้วยนะคะเพราะเป็นการผสมผสานการทำงานระหว่างโปรไบโอติกกับพรีไบโอติกเขาการันตีคุณภาพสารสกัดด้วยรางวัลชนะเลิศ รสพีชทานง่ายแค่ชงกับน้ำแค่นี้ก็เสร็จสรรพพร้อมดื่มอย่าลืมดื่มน้ำตามมากๆนะคะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีโทบินอกจากจะช่วยเรื่องลำไส้แล้วยังช่วยต้านอนุมูลอิสระในร่างกายและช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราอีกด้วยนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลแล้วก็สั่งซื้อได้ที่ Facebook ดี โท บี รวมไปจนถึง ไลน์ โอ เอ แอท ดี โท บี Official นะคะ พี่บอยรู้จักหมอของขวัญจากช่วงโควิดเยอะมากแต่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 
อืม
ไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วหมอ
มายังไง
เออคือใครวะ รู้ว่าเป็นคนเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ให้ความรู้คนแล้วก็ดูมั่นใจไม่รู้พื้นเพ
เส้นทางสู่วงการ
เออเธอเป็นใครอ่ะเออเธอเป็นใคร
มายังไงอยู่ดีๆประประเทศไทยนี้ก็มีหมอของขวัญ
เออเธอเป็นใคร
อ่ะเริ่มต้นจริงๆไม่ใช่ใครเลยค่ะเป็นเด็กธรรมดา เรียนที่ชลบุรีคุณพ่อเป็นหมอค่ะแล้วก็สอบเข้าหมอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ศึกษาต่อที่ที่บอสตัน
โอ
ที่อเมริกาเสร็จปุ๊บเนี่ยเรากำลังจะต้อง
้
transfer หน่วยกิตนี่นู่นนั่นนะนะ โดนกระชากกระเป๋า โดนขโมยกระเป๋าที่ที่นิวยอร์กที่โซโหพอมันอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องกลับมาเพื่อทำวีซ่านักเรียนเพราะว่าที่นู่นทำวีซ่าไม่ได้
ที่ไหน ค่ะ
คือพาสปอร์ตมันไปหมดเลย everything ทีนี้เนี่ยพอกลับมาเนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งที่คบกันมาปีนี้ปีที่ยี่สิบห้าแล้วชื่อหมอเปิ้ลซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกันเป็น roommate กันตั้งแต่ปีหนึ่งเลยค่ะ
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเออเนี่ยแกเราอะอยากเปิดคลินิกจะเปิดแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเราพูดซึ่งไม่เคยคิดเล็กเราบอกว่าแกเปิดเล็กอย่าเปิดเปิดทั้งทีเปิดใหญ่ไปเลยเว้ยเปิดเล็กแม่งก็เหนื่อยเปิดใหญ่ก็เหนื่อยขึ้นกว่านิดเดียวคือมันไม่เคยทำธุรกิจไงพี่เราจะคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันโรยด้วยกลีบกุหลาบ
อ่ะ มันง่าย
แต่เราไม่รู้ว่ากุหลาบมันมีแต่หนาม นึกออกว่าคือแบบอุ้ยหมอใจใหญ่หมอกล้าไม่ใช่ไม่รู้ ถ้ารู้ก็ไม่คือไม่เปิด
แล้วตอนนั้นเปิดที่ไหนคะ
เปิดเนี่ยเรามีสามคนมีหมอหมอเปิ้ลหมอการอ่ะถ้าเรามีสามคนเปิดมันทีเดียวเลยสามสาขาเสร็จปุ๊บเราก็เดินไปบอกแม่เลยว่าแม่หนูขอยืมเงินห้าล้านห้าหกล้านเนี่ยไปทำธุรกิจแล้วหนูจะคืนในหนึ่งปีพร้อมดอกเบี้ย
โอ้โห
แต่ถ้าสมมติหนูคืนไม่ได้ทำเจ๊งชาตินี้ทั้งชาติหนูจะขอซีโรราบเป็นทาสแม่ตลอดไปแม่จะให้กลับไปรับช่วงต่อคลินิกของพ่อที่ชลบุรีจะไม่ดื้อไม่มีปากไม่มีเสียงไม่ใดๆเลย
อ๋อเข้าใจแล้ว แปลว่าตอนนั้นเนี่ยครอบครัวไม่ได้อยากให้หมอของขวัญมาทำหน้าหรอกอยากให้หมอของขวัญกลับไปเป็น
กลับไปเป็นหมอที่บ้าน
และปีแรก
หินแบบ ไม่เคยเปิดมาก่อนแล้วรู้สึกว่าเอ้าเปิดสามสาขาเลยขับรถไปอยู่ตรงไหนเห็นเขาติดป้ายให้เช่าก็คือเปิดได้เลยคิดอย่างนั้น
น่ะ
เราก็ขับรถไปรังสิตแวะเติมน้ำมันโอ้ยปั๊มน้ำมันนี่สวยเว้ยมีที่จอดรถแล้วก็ปั๊มน้ำมันก็สวยแต่ลืมคิดไปว่าใครมันจะมาทำหน้าในปั๊มน้ำมันวะ
เออกะฉีก
กะฉีกฉีกเลยไงสามเดือนปิดเลย
โอ้
พี่หนูจบหมออ่ะหกปีที่อยู่ในโรงพยาบาลไม่มีได้รู้แสงเดือนแสงตะวันโลกภายนอกหรอก
รู้แค่ว่าให้เช่ากูเช่าเลย
ให้เช่าเอ้าเรามีเขาเรียกว่าเรามีบุญวาสนาต่อกันไม่งั้นเราคงไม่เห็นป้ายนี้เราก็มาเดินสยามเดินตรงนี้แหละตรงข้ามโกโก้นี่แหละ
อืม
เห็นชั้นสองขึ้นป้ายให้เช่าเช่าเลยชั้นสองตรงนี้สุดท้ายอ่ะตอนแรกเราคิดว่าเราเรา set up เอ่อคลินิกให้เพื่อนๆสามเดือนเราบินกลับไปเรียน
อ๋อ
เราก็จะได้มีมีรายได้ด้วยในระหว่างที่เราเรียนอยู่ที่นั่นคิดตื้นๆพี่บอกสามเดือนบินกลับไปเรียนสองปีไม่ได้ออกจากคลินิกเลย
อ่าอ่า ก็คือไม่กลับไปเลย
ทำงานทุกวันเก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่งแบบว่าแต่กลับไปที่นู่นกลับบ้านยังไม่ค่อยจะได้กลับเลยบ้าน
พาสปอร์ตหายที่นิวยอร์กก็คือก็คือส่วนหนึ่งของชีวิตที่มันพลิกผันทำให้เราต้องมาเปิดคลินิก
ใช่ ใช่ ใช่
สุดท้ายแล้วหกหกล้าน
หกล้านคืนในแปดเดือนพร้อมเพชรห้ากะรัตเม็ดหนึ่ง
โอ้ บ้าแบรนด์เนมตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ใช่เป็นความบ้าเป็นความรู้สึกว่าแบบของชิ้นเนี้ยราคา ห้าพัน ทุกคนบอกแพงเราบอกว่าถ้ามันมีคนซื้อมันไม่แพงมันจะต้องไม่แพงกับคนคนหนึ่งอะ
อืม
แล้วเราเชื่อเสมอว่าถ้าเราทำธุรกิจกับคนมีเงินมันจะตีกรอบราคาเลยของจะดีให้ตายคนอยากจะซื้อให้ตายคนคนนี้ไม่มีเงินนะพี่เราก็ขายไม่ได้ถ้าของอันนี้ดีมันมีคนที่มีเงินพร้อมซื้อมันอยู่แล้วเราแค่พัฒนาของให้มันดีดีพอที่เขาจะซื้อเรา
อืม แบรนด์เนมแรก จำได้ไหมตอนอายุเท่าไหร่
อุ้ยทุกอย่างทุกครั้งต้องเรียนและสอบให้ได้เกรดดีๆเพื่อไปแลกแบรนด์เนมแม่ซื้อให้
แสดงว่าหมอขวัญไม่ได้มาจากคนที่ยากลำบากก็มาจากครอบครัวที่พอมี
คุณพ่อเป็นหมอแต่ว่าก็ไม่ได้มาจากครอบครัวที่ให้ทำให้ตัวเองฟุ่มเฟือยได้ขนาดนี้เราคิดเลยว่าทั้งหมดที่คุณพ่อคุณแม่มีเนี่ยเราใช้คนเดียวยังไม่พอเลยทรัพย์สมบัติที่บ้านอ่ะฉะนั้นเราต้องหาเองเราทรัพย์สมบัติที่บ้านให้น้องไปเลย
อืม แต่ทุกวันนี้ดูหมอของขวัญก็ร่ำรวยนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรเต็มไปหมดมีคลินิกใหญ่โตมีผลิตภัณฑ์มีธุรกิจหลายธุรกิจ
เคสมีเขาเรียกอะไรความฝันแต่ละแต่ละเลเวลก่อนถึงเลขสามเคสต้องขับซุปเปอร์คาร์ให้ได้ก่อนถึงเลขสี่ต้องจับเงินเท่าไหร่ให้ได้มันมันมีเลเวลของมันเอาจริงเรายอมมองย้อนกลับไปเนี่ยนะดูว่าอุ้ย เค เค ซี มีเป็นสิบสาขาอยู่นู่นนี่นั่น
อืมอืมอืม
สุดท้ายความสำเร็จของเราอ่ะมันสำเร็จได้ตั้งแต่เราคืนเงินแม่ได้แล้วทำให้เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจในเราละ ขั้นต้นหลังจากนี้ถ้าถามว่าความสำเร็จของหมอของขวัญอะไรความสำเร็จที่สุด การได้เป็นผู้ให้กับโลกใบนี้สำเร็จแล้ว อะไรที่ได้เกินเกินมา หน้าที่ของเราคืออยู่ในโลกใบนี้ให้สง่างาม และคืนกลับสู่สังคม
ช่วยกันสั่งได้อาหารเยอะอะไรขนาดนี้แต่ว่าเมนูที่ นี่
นี่อันนี้ค่ะกุ้งพริกขี้หนู
ให้คุณหมอก่อนหมอที่หมอชอบนี่คือยี่สิบปีที่
จ๋า ยี่สิบปีที่รับประทานมาใช่
ผูกพันกับเมนูนี้
กุ้งพริกขี้หนู
นี่คือ สิ่งที่ชอบและเธอก็ยังโทรศัพท์สั่งบ่อย
ทุกอาทิตย์ค่ะ
เนี่ยเหรอเป็นเมนูที่เธอชอบเหรอ
ใช่ อร่อยมาก
ถ้าฉันไม่อร่อยฉันบอกไม่อร่อยได้ไหมล่ะ
อืม
แต่กระเทียมดีน่าจะดีนะ อืมเข้าใจแล้วทำไมชอบ
หนูแพ้กระเทียมนะ แต่อันนี้เป็นอันเดียวที่หนูกิน
กระเทียมกรอบ แล้วกุ้งสด
มาม่าอันดามัน
โอ้โห
ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ย เขาวางขายวันนี้วันแรก และเราเป็นโต๊ะแรกที่ได้ทานก๋วยเตี๋ยวหลอดโบราณ หากินยาก
โอ้ เหมือนข้าวผัดกุนเชียงอ่ะเธอแต่ว่า
เป็นข้าวผัด signature ของเขา
เครื่องเขาแน่นมากบอกของขวัญก็คือสั่งอะไรมาเยอะแยะไปหมดเนี่ยอันนั้นก็อร่อยอันนี้ก็เมนูในตำนาน
อ้าว ก็มันเลือกไม่ได้ พี่บอยมาทั้งทีก็อยากให้อยากให้ลองชิมทุกเมนูที่หนูคิดว่ามันอร่อยเลย
เต้าหู้คั่วพริกเธอเขามีแบบเต้าหู้กรอบ
แล้วจะบอกว่าเต้าหู้เขาดูเนียนมากเลยนะ เต้าหู้เหมือนที่ไปกินแบบ ที่หากินยากๆแถวฮ่องกงอ่ะจริงละ
เธอก็เป็นคนกินเก่งนะทำไมเธอไม่อ้วนแบบฉันน่ะ
ถ้าอ้วนก็คลินิกเจ๊งไงพี่
เออจริงเหรอ
จบนะ จริงดิ
ทุกคนค่ะพี่บอยอยากจะแนะนำข้าวอร่อยนะคะข้าวมาบุญครองค่ะข้าวหอมมะลิใหม่ต้นฤดู ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถุงสีทองนี้นะคะข้าวมาบุญครองคัดสรรจากทุ่งกุลาร้องไห้และจังหวัดอุบลราชธานีพื้นที่เพาะปลูกที่ได้รับรอง จี ไอ ว่าเป็นแปลงนาที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของไทยผ่านการตรวจสอบสายพันธุ์ว่าเป็นข้าวหอมมะลิแท้ที่บริสุทธิ์ถึงระดับ ดี เอ็น เอ มีความสดใหม่หอมนุ่มเหนียวแบบเหนือระดับแพ็กเกจเป็นถุงสีทองมีเทคโนโลยี double lock รายแรกของโลกทั้งนวัตกรรม valve lock ที่ช่วยล็อกคุณภาพของข้าวให้สดใหม่ เหมือนเพิ่งเก็บเกี่ยวและซิปล็อกช่วยเพิ่มความสะดวกสบายเก็บและเอาออกมาหุงได้ง่ายขึ้น นี่คือความว้าวนี่คือข้าวที่พี่บอยทานตลอดเลยทุกวันนะคะแล้วก็อยากจะส่งต่อความสุขในการทานอาหารนี่ด้วยข้าวมาบุญครองถุงนี้เลยนะคะนี่คือขนาดห้ากิโลกรัมนะคะขายดีมากรวมไปจนถึงตัวนี้เธอ หนึ่งกิโล สะดวกเลยในการที่จะเอาไปทำบุญนะคะโดยเฉพาะช่วงเดือนนี้มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็สามารถที่จะนำไปใส่บาตรหรือว่าเอาไปทำบุญได้นะคะทุกคนสามารถซื้อข้าวมาบนคลองแบบนี้นะคะถุงสีทองเนี่ยได้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศรวมไปจนถึงส่งตรงเลยทางออนไลน์ถึงครัวทุกท่านที่ ไลน์ Official at มาบุญครอง Rice ค่ะ
ในชีวิตคนเราอะสำคัญที่สุดคือเวลา แล้วต่อให้รวยให้ตายสิ่งที่ซื้อไม่ได้ก็คือเวลา
โอ้ ฟังอย่างนี้เนี่ยหมอของขวัญทำงานวันหนึ่งไม่ต่ำกว่าสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบชั่วโมงเลยนะ
เอางานเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต
อืม
แล้วเราจะไม่แล้วเราจะไม่มีความรู้สึกที่จะมานั่งคิดว่าเราทำงานไปกี่ชั่วโมงแล้ว
อืม
อย่างตอนโควิดอย่างเงี้ยที่พี่บอยบอกว่ารู้จักหมอของขวัญจากโควิด
อืม
ออกไปช่วยคนหาตรงหาเตียงในระหว่างนั้นก็หูช่วยไม่ไหวไลฟ์ไลฟ์การดูแลตัวเองเลยเพราะว่าการไลฟ์อะหนึ่งครั้งอะคนสามารถดูได้เป็นสิบล้านคนเลย
อืมจริง
หนูมีแฟนคลับส่งมาให้ยันแบบที่พม่าเขาติดโควิดแล้วเขาไม่มีคนช่วย
พม่า
ใช่แล้วเขาดูคลิปเราแล้วเขาก็ดูแลจนลูกเขาหายเขาส่งคลิปลูกเขามาขอบคุณเรา
จากนี้ไปจะทำอะไรอีกอะ
ทำโรงพยาบาลทำโรงพยาบาล
ฮะ
จริงพี่
นี่ฮะแรงไปไหม
จริงๆอ่ะความฝันนะอยากจะให้คนไทยอ่ะเข้าถึงการดูแลสุขภาพ เชิงรุกมากกว่าคือคนคนไทยพี่รู้ไหมว่ายาเบาหวานความดันไขมันหัวใจมะเร็งพวกเนี้ยปีหนึ่งกี่แสนล้านที่เราต้องจ่ายตังไป
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเรา prevent ก่อนป้องกันก่อนที่จะเกิดอ่ะ
อืม
อันนี้หนูอยากให้มีโรงพยาบาลแบบเนี้ย ในเมืองไทยซึ่งมันยังไม่มี
แต่ความเปิดโรงพยาบาลเอกชนช่วยคนโรงพยาบาลเธอก็ต้องแพงปะ
มันเป็นความฝันที่จะทำให้ราคาทุกคนเข้าถึงได้แต่ไม่รู้ว่า
อืม
ภาครัฐจะ support แค่ไหนอันนี้เราต้องมาดูว่าณจุดนั้นกฎหมายแพทยสภากฎหมายอะไรผ่านถึงแค่ไหนเรายอมรับเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัยเยอะขนาดไหนพอคุณพูดว่าเวชศาสตร์ชะลอวัยทุกคนจะมองว่าโบท็อกซ์ตีนกาจริงๆไม่ใช่เลยซึ่งอยากให้อันเนี้ยมันเกิดขึ้นมากๆเลยแล้วคนไทยอ่ะจะมีคุณภาพชีวิตที่ดี
อืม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  อืม อืม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่อ่า เตรียมเงินไว้กี่พันล้านที่จะทำโรงพยาบาลเล่าสิ
ความฝันก็คืออยากจะเอาบริษัทเข้าตลาดแล้วเราระดมทุนจากตลาดหลักทรัพย์มาทำ
อ่า
อันนี้เป็นมีความเป็นไปได้สูงสุด
กำลังจะระดมทุนเอาบริษัทเอาคลินิกที่มีกี่สาขานะตอนเนี้ย
ตอนนี้มีสิบค่ะ
สิบสาขาเข้าตลาดหลักทรัพย์อุ้ยเอาเงินไปไว้ไหนเยอะแยะ
ตอนนี้เราทำเราเราเน้นว่าเราสนุกแล้วเราอยากจะสร้าง
อืม
มากกว่าทำให้แบบตัวเองมีคุณค่าอะไรเงี้ยค่ะพี่ จริงทำอะไรทำทุกอย่างคือด้วยเบสที่รู้สึกว่ามันต้องดีเราต้องเชื่อเราถึงทำ โอ้
นี่อะไรเนี่ย
เออนี่อะไรไม่รู้อ่ะ
เอามือวางสิ ใหญ่กว่ามือหมอแต่ฉันสนใจเพชรแล้วล่ะถ้างั้นนะ
ใจเย็นพี่นี่แหวนแต่งงานแหวนที่เขาขอแหวนของคุณแม่เก็บ
อ่า
แต่อันนี้แหวนที่เขาให้ใส่
โอ้ยเลิศโทษนะคะกี่กะรัตคะ
ไม่บอก
ใหญ่มากฮัลโหล นี่เรายังกินไม่ครบทุกเมนูเลยนะคะคุณหมอคะ
อร่อยเนอะ
อะไรอะไร
ว้าย อร่อยแบบตะโกน
โอ้ อืมเกินไปป่ะ
จริงๆเคสเป็นคนที่ชอบทำเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาและเด็กมากนะ
อืม
อืมเราเชื่อว่า the more you give the more you have
อืม
ยิ่งให้ออกไปยิ่งได้รับ แต่ก่อนจะ give เราก็ต้อง have ก่อน
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะทำให้ตัวเราชีวิตเราอ่ะมันเต็มซะจนล้นออกไปให้คนข้างๆ
อืม
เราไม่จำเป็นที่จะต้องเก็บทุกอย่างแล้วก็กอดสมบัติตายมันไม่มีประโยชน์ไหมแค่จะสอนลูกว่าการให้อ่ะสำคัญที่สุด ยิ่งเราให้เรายิ่งมีมาก
อืม
ตั้งแต่ปีแรกเลยเนี่ยที่เขาเกิดมาเนี่ยเราก็ทำ ซี เอส อาร์ มาตลอด
ค่ะ
แต่แต่ไม่ไม่ได้ออกสื่อ มันมีปีหนึ่งทำ One Bag One Smile
อ่า
ก็คือช่วยเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ห้าสิบ คน
โอ้โหอันนี้สำคัญมาก
ที่แม่ฮ่องสอนถามว่าทำไม คือเราจะบอกว่าเราชอบทำอะไรกับเด็ก เพราะเด็กมันคือความหวังของโลกใบนี้พี่
อืม
แล้วเด็กปากแหว่งเพดานโหว่ทำไมเราถึงช่วยเราถึงช่วยเอ่อเคสนี้ เพราะว่าเด็กอะที่ปากแหว่งเพดานโหว่อะมันผ่าตัดแล้วมันหาย หายกลายเป็นคนปกติ
ค่ะ
พี่จะรู้ได้ไงว่าหนึ่งในเด็กที่เราช่วยอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนถัดไปก็ได้ แล้วก็อย่างเมื่อเมื่อปีที่แล้ว เราก็เราก็สมทบทุนกับพี่แซมยุรนันท์
ค่ะ
สร้างโรงพยาบาลผ่าตัดตาที่เนปาล คือเนปาลเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นประเทศที่ยากจนมาก แล้วก็เขาตามองไม่เห็นคือ อีกอวัยวะหนึ่งที่เรารู้สึกว่าจะมือขาดหรืออะไรก็ไม่ดีหรอกนะ แต่อันที่มันอยู่ไม่ได้เลยคือตาพี่
อืม
เราก็เลยไปสร้างโรงพยาบาลตาที่เนปาล
โอ้ก็ช่วยคนเยอะมาก
เราเราอยู่สายการแพทย์เราเลยชอบช่วยเกี่ยวกับการแพทย์ และอย่างหนึ่งที่ชอบช่วยมากเลยคือเด็ก อย่างเช่นอ่ะคนที่สอบเข้าคณะแพทยศาสตร์ เกี่ยวกับการแพทย์ทั้งหมดแพทย์
ไม่มีเงินเรียน
ไม่มีเงินเรียนเรียนกู้กยศไม่ได้และเข้าในมหาวิทยาลัยรัฐภาคปกติ
อ่า อืม
เรามาเอาทุนที่นี่ได้
โอ้โห ช่วยคนเยอะมาก
แล้วก็เนี่ยล่าสุดนี้ก็คือกำลังจะขึ้นไปที่เชียงใหม่นะคะ มีมีจริงๆเคสเป็นคริสต์แต่ว่ามีพระองค์หนึ่งพระท่านหนึ่งเขาช่วยเด็ก ช่วยเด็กกำพร้าหกเจ็ดร้อยคน นี่เราก็เพิ่งจะไปเอาพัดลมไปให้เขาสร้างเครื่องกรองน้ำอะไรให้เขากำลังกันไปช่วยเขา
อืมก็ช่วย คือพูดยังไงใครบอกบุญมาเราช่วยหมดศาสนาไหนเราก็ทำถูกไหม
โอ้ยมันเด็กเขาไม่รู้หรอกอันไหนศาสนาพุทธศาสนาคริสต์เด็กก็คือเด็กช่วยก็คือช่วยค่ะ
ทุกท่านคะวันนี้พี่บอยจะมาแนะนำให้รู้จักไทยฟานะคะไทยฟาเป็นสมาคมตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงินก่อตั้งยาวนานกว่า ห้าสิบหก ปีนะคะเป็นสมาคมที่รวมตัวกันเพื่อเป็นตัวแทนการประกันชีวิตแล้วก็ประกันภัยจากทุกๆบริษัทเพื่อพัฒนาอุตสาหกรรมการประกันภัยและประโยชน์สูงสุดของสมาชิกในเมืองไทยของเราอะค่ะทุกท่านขามีตัวแทนขายประกันภัยประกันชีวิตเยอะมากเลยนะคะถ้าตัวแทนผู้ขายประกันเนี่ยค่ะเข้ามาเป็นสมาชิกในสมาคมของไทยฟาเนี่ยก็จะได้รับสิทธิพิเศษเยอะเลยนะคะเช่นเช่นอันนี้ตัวอย่างนะคะท่านจะได้รับความรู้เกี่ยวกับหลักสูตรของสมาคมที่สมาคมดำเนินการจัดให้ รวมถึงสิทธิพิเศษจากพันธมิตร เช่นส่วนลดร้านค้าหรือว่าโรงพยาบาล รวมถึงยังช่วยยกระดับมาตรฐานต่างๆของตัวแทนประกันภัย สู่การเป็นที่ปรึกษาการเงินแบบมืออาชีพด้วย ไทยฟารวมตัวกันเพื่อที่จะทำทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของสมาชิกของสมาคมนะคะ แล้วก็เพิ่มสิทธิต่างๆ ให้กับสมาชิกให้รับประโยชน์สูงสุดด้วยค่ะ ตอนนี้เนี่ยทางสมาคมเนี่ยเปิดรับสมัครสมาชิกแบบราย สอง ปี ราย ห้า ปี แล้วก็ตลอดชีพด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือโอกาสดีของผู้ที่ทำอาชีพเป็นตัวแทนประกันภัยประกันชีวิต สามารถที่จะร่วมเข้าเป็นสมาชิกของไทยฟาได้ เป็นตัวแทนการขายประกันที่ดีต้องเป็นสมาชิกของไทยฟา นี่คือการรวมตัวกันนะคะเพื่อประโยชน์ของสมาชิก เพื่อพัฒนายกระดับตัวแทนการประกันชีวิต ซึ่งถ้าตัวแทนมีคุณภาพที่ดี และเป็นมืออาชีพผ่านการรับรองจากการเป็นสมาชิกที่นี่ คนที่ได้รับประโยชน์มากที่สุดก็คือประชาชนอย่างเรานี่แหละค่ะ ตัวแทนคนไหนสนใจหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อไทยฟาได้เลยนะคะที่ Facebook ไทยฟา ไลน์ แอท ไทยฟา เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยฟา ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือโทรศัพท์ไปที่ ศูนย์สอง หกสามหนึ่ง ห้าแปดแปดห้า ค่ะ อีกหนึ่งคำถาม ถามตรงไปตรงมา ทำผลิตภัณฑ์เยอะไปหมดเลย แล้วเราก็เป็นแฟน แล้วเราก็กินอร่อยนะ ไปเอาสูตรมาจากไหน
ใช่ไหม ปีสองปีกว่าจะออกผลิตภัณฑ์ได้หนึ่งชิ้น เราเป็น perfectionist everything only the best ถ้าไม่ถ้าไม่
อืม
best ถ้ายังอีกนิดเราไม่ออกเลย ชีวิตเคสตอนนี้มันไม่ใช่เรื่องของการหาเงินแล้วอะ
ค่ะ
ถ้าทำออกมาแล้วคนเขาด่าทั้งประเทศอะเคสไม่ทำเคสก็มีกินพี่ แต่ถ้าทำออกมาทั้งทีต้องทำให้ดี เพราะหน้าเรามันแปะอยู่ พี่บอยกินเพราะว่าพี่บอยเชื่อในตัวเคสถูกไหมคะ
อืม
ทุกคนก็เหมือนกันเราจะทำให้เขาผิดหวังได้ยังไง เรื่องกำไรเรื่องเรื่องราคาเรื่องเรื่องเงินน่ะหนูหาได้พี่แต่เราต้องรู้ว่าเราอ่ะมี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 ต้นทุนที่เขาเชื่อมั่น
เออ อืม
ความเชื่อมั่นมาพร้อมความคาดหวัง
อืม
และหน้าที่ของเราไม่ใช่ทำสินค้านะ หน้าที่ของเราคือทำให้เขาไม่ผิดหวัง
แล้วทำผลิตภัณฑ์ออกมาใช้เองเหรอ
ใช้เองสิ
กล้ากินเหรอ
ถ้าไม่กล้ากินอย่าให้คนอื่นกิน ถ้าไม่กล้าให้พ่อแม่กินอย่าให้คนอื่นกิน
แสดงว่าอะไรต่างๆ
เทสมาเป็นปีบอกเลย ไม่ให้เสียชื่อ พี่เอาง่ายๆเลย เราเอาชื่อเสียงอะมาใส่ลงในกล่องหลักร้อยบาท
อืม
พี่คิดว่าเคสจะทำให้เสียชื่อไหม
อืม
เราทำธุรกิจมาขนาดนี้เราสร้างสร้างความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อมั่นและอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่เคสบอกว่าคนเราอะเกิดหนเดียวตายหนเดียวสร้างโรงพยาบาลเป็นพันล้านเคสยังไม่ให้เขาด่าเลย
อืม
อันนี้กล่องละร้อยกล่องละหลักร้อยจะให้เขาด่าไหม
อืม
นึกออกปะมันไม่คุ้มแลกอยู่แล้วจะบอกว่าอ๋อทำอะไรมาก็ได้แล้วแปะแบรนด์ไปแล้วก็ขายอย่างนี้มันยั่งยืนไหมเคสพูดเลยพี่เคสไม่ได้กะจะมารวยกับอะไรอย่างนี้เพราะจริงหนูก็พอมีเงินอยู่แล้ว
อืม อืม เชื่อค่ะแปลว่าแปลว่าแปลว่ามันก็เป็นดาบสองคมกับเราถ้าเราไม่แม่นจริงไม่ดีจริงเราจะโดนเยอะ
ทุกอย่างใช่มันเป็นดาบสองคมเพราะว่าคนไว้ใจเรา
เออ
หน้าที่ของเราเนี่ยคือถ้ามันเบลอๆไม่ได้ไว้ใจไม่ได้อะไรก็ลองใช้ก็ดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีแต่อันเนี้ยเขาคาดหวังว่าดีเราต้องทำให้มันดีเกินความคาดหวัง
อืม เออเอออันนี้สำคัญ
ใช่
ได้เวลาของหวานนะคะคาวไปแล้วนะคะกินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่
ว้าย
เขาว่าอย่างนั้นบวชทุเรียนอู้แกงบวชอะเหมือนบวชมันอย่างเงี้ย
บวชทุเรียน อ๋อ
ปกติหมอทานทุเรียนเปล่า
ปกติไม่ทาน
อ่ะฉันทานเอง
จะลองชิม
ไม่ต้องกิน
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องกินไง
ไม่ต้องให้ลองให้หมอลองทานหน่อยเหรอคะ
เอ้ยไม่ชอบก็ไม่ต้องกินไม่ชอบจะต้องมากินอะไรไม่ชอบไม่ต้องกิน
ของดีๆไม่ชอบไม่ต้องกินค่ะ
เออหมอของขวัญพี่บอยถามหน่อยสิปกติคนจะเห็นหมอตรงไปตรงมาพูดตรงๆดูแบบอ่ะถ้าพูดแบบภาษาแบบไม่เกรงใจดูแรงอ่ะดูแบบเป็นผู้หญิงแรงๆตัวจริงเป็นคนแรงไหม
อืม เรียกว่าชัดเจนดีกว่า
เออฉันชอบคำนี้
คือ คือแรงเนี่ยมันความคำว่าแรงนี่มันแปลได้หลายความหมายพี่บอย
อืม
แรงหมายถึงแบบไม่ยอมใครเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่คือเราทำงานมาขนาดนี้
อืม
มีลูกน้องมีองค์กรมีลูกค้า
อืม
ทำงานบริการเราไม่ใช่ว่าเอะอะแรงใส่แรงใส่ไม่ใช่ทุกอย่างต้อง
อืม อืม
based on เหตุผลและความเป็นจริง
อืม
ความความถูกความผิด แต่เราจะเป็นคนที่เมื่อมันถูกเรากล้าพูด เมื่อมันผิดเราก็กล้าพูดเช่นกัน
ไอความกล้าของหมอเนี่ย มันก็ทำให้คนอาจจะกลัวป่ะ
มันทำให้คนอาจจะกลัวมีหนึ่ง
มีไหม
และมันทำให้ชีวิตเราถูกละลานก็ด้วยนะ
จริงเหรอ
จริง แต่เราอะเชื่อมั่นว่าถ้าเราพูดสิ่งที่ถูกต้องไม่ได้ตายดีกว่า
เลิศฉันชอบ
จริงพี่
แล้วเธอไม่กลัวเหรอตอนนั้น
กลัว
ตอนนั้นตอนนั้นนั่งดูเนาะไปออกมดดำไปออกรายการทีวีอุ้ยอีหมอคนนี้เนี่ยมันจะตายดีไหมวะเออนักการเมืองมันจะมาด่าไหมวะคนที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้จะมาฟ้องไหมวะอย่างเงี้ย
กลัวค่ะ ฟ้องเฟิง อืมกลัว
โดนไหม
โดน
ว้าย
จริง กลัวแต่เราเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เราทำมันถูก และถ้าไม่มีในใครในสังคมเลย ที่ออกมากล้าที่จะออกมาพูดในสิ่งที่มันถูก สังคมมันจะดำเนินไปไงพี่
อืมอืม
ฉะนั้นเนี่ยเราทุกอย่างที่เคสทำอ่ะ เคส weigh แล้ว worst case scenario คือเราถูกฟ้อง
อืม
เมื่อไหร่ก็ตามที่เราถูกฟ้องหรือถูกอะไรแบบนี้
อืม
ก็จะมีกัลยาณมิตรเป็นทนงทนายมาช่วยเสมอ
อืม
เพราะว่าเราเป็นปากเสียงให้ไง กลัวค่ะ ไม่จะบอกบอกไม่ได้เลยว่าไม่กลัวมาเลย ไม่ใช่ กลัวแต่เชื่อมั่นในสิ่งที่ทำแล้วเชื่อว่าผลที่ทำอ่ะ การตัดสินใจเนี้ยกับสิ่งที่ต้องเสียมันคุ้มแลก
อืม
อันเนี้ยทุกครั้งที่เราทำอะไรมันก็ต้องมีผลกระทบ บวกและลบอยู่แล้วพี่ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเฮ้ยที่เราทำอ่ะบวกมากกว่าลบเราทำเลย เราจะทำให้ทุกคนเห็นเลยว่า บางครั้งที่เราออกมา ทุกคนคิดว่าออกมาอย่างเงี้ยมันต้องได้อะไรสักอย่าง
อืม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 
ไม่งั้นไม่ออกมาหรอกเสี่ยงจะตายนี่นู่นนั่นเราหมอของขวัญเนี่ยแหละที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่าเนี่ยแหละออกมาโดยที่ไม่ได้ได้อะไร
อืม
ทั้งชีวิตหมอจะไม่เล่นการเมือง
ไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เล่นอันนี้อันนี้ประกาศเลยค่ะ ไม่เล่น เราเป็นนักธุรกิจ ไม่เคยมี passion เกี่ยวกับการเมืองที่ออกมาพูดทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะว่าจะได้อะไรจะปูทางไปสู่การเมือง
อืม
ไม่ใช่แค่พูดในสิ่งที่เรามั่นใจ และเราพูดในสิ่งที่เราเชื่อว่ามันถูกแค่นั้นเองค่ะ ตักกลับไม่อยู่ง่ายๆ
โคตร นี่เธอคิดไม่ถึงนะวันนี้มาสัมภาษณ์หมอของขวัญฉัน จะกลายเป็นคนที่ฉันรักไปอีกคนหนึ่งฉันคิดว่าเขาฉันสัมภาษณ์คนคนหนึ่งไปก็แบบดูมีประเด็นดีฉันชอบผู้หญิงแบบมั่นๆแรงๆเธอไม่ใช่ผู้หญิงมั่นแรงนะเธอเป็นผู้หญิงที่มีอุดมการณ์อันนี้ดีใจนะ
ขอบคุณมากพี่
ดีใจที่ได้เจออะแต่เธอตอบแบบเฮ้ย โอ้ เอามงไปเลย เอามงไปเลยค่ะ
เอามาสิบแปดโมงไม่ใช่ <laughs> มันมีหลายด้านขึ้นอยู่กับว่าแสงมันส่องมาด้านไหนแล้วใครจะเห็นเราในมุมไหนเท่านั้นเองแต่ว่าเราก็อยากจะคือไม่ว่าจะส่องมาในด้านไหนเราต้องมั่นใจว่าไม่มีด้านสักด้านเดียวที่ส่องมาแล้วเป็นอะไรที่แบบ
<laughs> อืมอืม อืม
อีหยังวะ
อืม
ถ้ามันมี ในด้านบงเราก็พร้อมที่จะปรับตัวเค้กก็ไม่ได้คน
เลิศ
perfect ทุกด้านแต่ด้านไหนที่บงก็ออกมาขอโทษสังคมแล้วก็ปรับปรุงตัว
อืม พลาดมีมีพลาดมีพลาด
พลาดมันมีโอ้โหเราพลาดเอออันนี้มันเกินเบอร์อันนี้ไปเสือกเรื่องชาวบ้านเขาเว้ยอันนี้ปากมาไม่ดีอันนี้ไปซ้ำเติมเขาทัวร์ลงเละเทะนู่นนี่
อืม อ่ะก็มีมันก็มีอ่ะก็มี
มีเยอะแยะมากมายอันนั้นก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ทำให้เราเรียนรู้ว่าเอ้ยทำอย่างนี้ไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงตัว
เลิศ เลิศเลิศมากมีความสุขนะวันนี้ที่เจอหมอได้คุยบนโต๊ะอาหารด้วยบรรยากาศ มันดี
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยนี่พวกเธอ ขอบคุณนะคะขอบคุณหมอของขวัญวันนี้หมอของขวัญได้ ได้แชร์มากกว่าอะไรที่พี่บอยตั้งทำการบ้านมาเนาะ นำนำพาชีวิต ไปสู่ความที่แบบเราเห็นแล้วเราก็แบบเออชื่นชม แล้วก็
ขอบคุณพี่บอย
ทัศนคติในการแชร์ให้กับเราเนี่ยก็ชื่นชมเนาะ นี่คือรายการคุยตะลุยกินค่ะรายการคุยที่กินไปด้วยคุยไปด้วยตะลุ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 ยไปทุกๆเรื่องโดยเฉพาะเรื่องที่ฟังแล้ว คนฟังก็ได้ พี่บอยนั่งฟังอยู่ก็ก็ happy เนาะ คุยตะลุยกินนะคะทาง Ninja Perfection ค่ะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube หมอเป็นคนน่ารักมากแล้วก็ที่เห็น ข้างหน้า ปังปังเปรี้ยงเปรี้ยงแรงๆแบบนี้ข้างในเธอโอ้โห บอบบางแล้วก็น่ายกย่องมากได้คุยเนาะได้รู้จัก
ขอบคุณมากเลยพี่บอย
ดีใจอ่ะดีใจได้เจอหมอของขวัญ ติดตามกันนะคะ อี พี ต่อๆไปพี่บอยก็จะค่ะ เอาคนดังๆมาคุยมากินมาตะลุยกันไปแบบนี้วันนี้ลาพร้อมกับคุณหมอของขวัญนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิมเนี่ยเขาไม่นับแคลอรี่ <laughs> อย่าเชื่อหมอ
ที่เธอพูดมาหลายโลกเมื่อกี้อยู่ในตัวฉันนะ
เพราะนั่นสิ ถึงได้บอกว่าจริงๆแล้วแบบว่าโรคอ้วนเนี่ยเอาคำว่าโรคอ้วนลงเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆลงไปเยอะมากเลยนะเออกว่าจะมาถึงวันนี้ผ่านอุปสรรคมา ล้านแปดหรือว่ากว่าจะมีชีวิตครอบครัวที่ดีวันนี้ก็ต้องผ่านเรื่องเลวร้ายมาก่อน
อืม อืม
ก็มันก็เป็นเรื่องที่ผ่านไปเรียนรู้อยู่กับมันและมีความสุขในอนาคต
เลิศ